มาเล่นไหม
เอาเรือเร็วไล่เปล่าไล่เรือไปนะ
บอกมูเข้าปากหมดแล้วครับจะไล่ไง ปากบอกไล่เรื่องไปเลย
สีแดง
ดึงยาก
จะเอามาดูนี่เริ่มมันจะมาเต็มแล้วจ้า
หน้าเรียนแบบนี้เก้ หน้าเรียนแบบนี้ หน้าเรียนแบบนี้
เสียงเสียง พลังลมเริ่มเบียดใจทำยังลมมันเบียดใจใจมันจะแม่ใช้ปืนจี้มีดจี้เอาระเบิดจี้เอาดูสิตัวใครตัวมันช่วงนี้ใส่กันมาจ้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 า
คือไพ่เล่นใช่ปะ โอ้ย เฮ็ด จังไดวะ ออกตัวเลยเลย เบิ่งการพายเลย
เริ่มใช้อย่างนี้พลังลมเริ่มเบียดจี้เอาละครับเบียดจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาพลังลมเริ่มเคาะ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 แม่ ไม่ธรรมดาแล้วจ้า เอาแล้วเอาแล้วเหลือทั้งสองแล้ว
บอกแล้วว่า
เพราะว่าต่างคนต่างกินต่างแกต่างคนต่างไปต่างคนต่างนี้ทำยังไงยังไงทำยังพยายามจะหนีทีนี้จะไปรอพลังพลัง
แดง
พลังดีขึ้นไปแรงขึ้นไปเปลี่ยนขึ้นไปแรงขึ้นไปและสุดท้าย
อาจารย์อะไรอาจารย์ยกไปยัง
แดงแดงแดง แดงข้ามเนียมครับ นี่ร่องน้ำแดงน้ำ
ทีมงาน
พลังหนุ่มครับ
ขออนุญาตนะครับ
มา